สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบแก้ววันนี้เราจะมารีวิวของแปลกอุปกรณ์การเรียนแปลก
นิดนึงครับ แต่เจตนาเนี่ยให้ตรงนั้นเลยครับวิ่งขึ้นมาเป็นทางเลย
ๆชิ้น ที่หนึ่งก็คือ นี่ตามหน้าปกคลิปนะคะ
เหลือนาทีครึ่งครับที่ อ้าวเสียบอลอีกครับ
ดินสอยักษ์ อืม
แล้วไปต่อเนี่ยครับทิ้งให้เนย์มาร์อย่างเดียวครับ
ยางลบนี้ก็วาดรูปหัวใจด้วย
ให้เนย์มาร์เลยจัดการ
แต่เราไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่า
เลี้ยงรอรอจะเตะครับ
ถ้าเกิดมันทู่แล้วเราจะเอาอะไรเราอะ
สี่สิบไม่เตะครับ มาแล้วครับเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทูษครับเอเวอร์ตันไหลมาหลอก
ไม่ร้ ชิ้นต่อไป
ไม่ได้ครับโดนจิ้มลูกนี้แล้วโอ้โห
อื ม
ร้องกันลั่นเลยครับแต่ผู้ตัดสินบอกให้เล่นต่อครับแล้วชิลีสวนกลับแทงลูกนี้ไม่ได้เปรียบครับเอ้าแต่จะไปจับบอลมาเข้าทางครับ
คือยังเลิกคิดตี้นะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ตัดขึ้นมา
ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ
เอเวอร์ตันย้อนย้อนทางเดิมครับวางครับขวาไม่มีใคร
เพิ่งส่งมาเมื่อกี้เลย
วางย้อนยิงลูกนี้โอ้โห
นี่ นี่นี่นี่
หมดลุ้นเลยครับ
ยางลบบาร์บี้ ไปซื้อมา
ซ้ายมีไม่ส่งครับ
จาก
โอ้โหวากัสที่ถลกกางเกงขึ้นมาเลยนะฮะโมโห
อะไรไม่รู้จะไม่ได้ ไม่บอกละกัน
แค่ลูกนี้คือผู้ตัดสินมองเจตนาของเนย์มาร์เลยนะครับว่า
นี่ เป็นประมาณนี้
เจตนาพร้อมลง
เป็นยางลบบาร์บี้ที่แบบว่าผิวสัมผัส
นี่ฮะแล้วไปไปไปเหยียบเขาด้วยนะครับ
เอเซฟเป็นคนจิ้มก่อน
แข็งแข็ง ยางลบมันก็แข็งอยู่แล้ว
เอเซฟได้ลงไปเนย์มาร์บอกลูกนี้เนี่ย
ชิ้นต่อไป
ผมโดนเบเบลจิ้มนะ
นี่ สิงโตยางลบสิงโตนะคะ
แต่เสียงมาก่อนนะฮะเนย์มาร์ เอาเสียงเข้าโอ้โหตอนนี้ผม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 พยายามไปไกลกว่าเดิมเลย
อืม ชิ้นต่อไปอยู่ไกลหน่อยไปเอานะ ตัดคลิป มาแล้วนะคะทุกคน
ทดเวลาครบแล้วนะครับบราซิลกำลังเข้ารอบรองแต่
นี่ชิ้นต่อไปเป็นยางลบตัวนี้เลย
โอกาสจะมาอยู่ชิลีครับบุกขึ้นมาอีกสักครั้งสองครั้ง
นี
ท้ายแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยห้าคนแล้วครับหกคนเข้าไปอยู่ในกรอบแต่ได้โยนจังหวะเปิดไปติดครับโอ้โห
่ อื ม อันนี้เพื่อนเพลงเขียน
มาแล้วก็ โบกให้เพื่อนขึ้นมาเพื่อนไม่ขึ้นเลยครับ
ต่อไป
โยนกลับมาอีกทีนึงโยนต่ำไปหน่อย
เป็น
วากัสจับมาหาเนย์มาครับโอ้โห
ยางลบ ไอศครีมมีหลายอันมากเลย
หมดเลย แล้วก็เอเวอร์ตอน
อันนี้ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ
เอเวอร์ตอนลากรอจังหวะให้มาที่เนย์มาเนย์มาแตะลูกนี้เปิดเข้ามาแต่ว่าเปาโลเขาบอกว่าดักไปแล้วจะทันหรือเปล่าครับเปาโล
เพิ่งได้มาใหม่เลย ใช่ไหมเป็นออกใหม่อันสุดท้ายเลย อันต่อไปก็จะเป็นดินสอ
ยิงแล้วแม่นซะด้วยครับ
ต่อไปก็จะเป็นรถ
ขึ้นมาโอกาสสุดท้ายจริงๆนะครับเบเนเทส
ต่อไปก็จะเป็น
สไลด์มา
ไอศครีม
แล้วก็ให้กลับมา
เหมือน
ข้างในยังเซตไม่พอครับ
ช็อกโกแลตวานิลา ไม่เลอะ
ดีดลูกนี้ไม่ได้ครับไม่โยนครับโอ้โห
ชิ้นต่อไปเป็นดาบ
แพ้เลยครับ
ไอติมดาบ
เอา ยังไงเป่าครับ
อืม สวยไหมทุกคน
โอ้
รอให้ตัววิ่งไม่ไหวก็ไปก่อน
ก็มีประมาณนี้นะ
โอ้ผู้ตัดสิน
ใช่ไหม
อมนกหวีดแล้วคิดอยู่นานครับโอ้ผู้เล่นบราซิลลงไป
ก็มี อีกนะคะอยู่ตรงนี้
กองอยู่ว่าหมดจริงๆครับ
อืม อืม
ชนะหนึ่งศูนย์ครับโชคโชนจริงๆครับ
อืม อื ม
โอ้บราซิลครับชนะชิลีหนึ่งศูนย์นะครับโดยกาเบรียลเจซุสโดนไล่ออกด้วยนะครับ
คืออัน อัน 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 อันไหนนะ อันไหนนะ หาไม่เจอทุกคน นี่ไงเจอแล้ว อันนี้นั่นเอ
เอาละครับแล้วต้อนรับโค้ช
ง
อนุรักษ์ศรีเกิดนะครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับโค้ชครับ
เป็นปากกาสีรุ้งนะคะ
บราซิล
ปากกาแบบ
ที่มันมีหลาย
ไม่ใช่ปากกาเป็นดินสอ
ในในในมุมที่เรามองว่าบราซิลขึ้นนำแต่ว่ามาเสียใบแดง
เหมือนเมจิก เป็นสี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 
ทำให้ชิลีเองสร้างเกมได้ดีขึ้น
อะ
แต่ด้วยความที่บอกแล้วครับว่าการเล่นบราซิลเองเอาตัวรอดจากสถานการณ์เดี๋ยวช่วยน้อยกว่า
ลุ้งเลยทุกคน อืม ชิ้นต่อไป อันนี้ไปซื้อจากกับคุณแม่ยี่สิบบาท
นึกว่าจะสบายนะที่ขึ้นนำเร็ว
นำ
นี่
ใช่แล้วไปโดนใบแดงเร็วเนี่ยมันทำให้
ทำไมเนื้อมันเขียนว่าสองบาทศูนย์แล้วก็สอง
สถานการณ์มันพลิกผันได้นะ
เป็นสองบาท นี่แต่ดียี่สิบบาท
ภาพรวมของเกมเป็นยังไงบ้างครับโค้ชครับ
ต้องยอมรับว่าด้วยการที่เราคุยกันตั้งแต่ในช่วงแรกครับว่าชิลีเองในเกมสร้างสรรค์ในเกม
ก็ประมาณนี้เป็น ปากกา นี่ปากกา
build up ดูดี แต่พอเข้ากรอบสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นเด็ดขาด
ชึบ ชึบ แล้วเราก็ปิด
โอ้โหถึงช่วงท้ายจริงเลย
ตรงนี้
ใช่ใช่
แล้วคือมาดีหมดเลยแต่อะไรก็ไม่รู้พอจังหวะผิดพลาดเข้าไป
แล้วชิ้นต่อไป ได้มาจาก
ใช่จังหวะในแดนสุดท้ายมันไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน ครึ่งหลังก็ยังเป็นภาพเหมือนเดิมนะคือหมายถึงว่าโอกาส
ห้ามบอกแม่ ไม่บอกไม่บอก
จังหวะพื้นที่เขาทำเนี่ยชิลีมันไม่
นี่
ไม่เด็ดขาด ใช่ มันไม่ทะลุไปถึงสุดเส้นบ้างนะ
เป็นดินสอ
ไม่มีตัวแบบว่าหลอกยิงแถวสองบ้างอะไรเงี้ย
ที่ มีสีฟ้าสี
จังหวะนี้ฮะโค้ชโค้ชชัดเจนนะฮะคือต้องเจซุสเองไม่ได้แกล้งนะไม่ได้แบบว่าเจตนาทำร้าย
ชมพูสีเหลือง ก็ยังไม่ได้แกะใช้เลย
แต่ในมุมที่เขาเขาผิดพลาดที่มองส่งบอล
ชิ้นต่อไป ก็จะเป็
เขาก็ยอมรับ
น
ใช่ คือไอ้กระโดดไปเกี่ยวลูกนี้มันก็ยากอยู่แล้วครับ
ดินสอลายนี่ค่ะ
ฝืนเรื่องนึง
เต่า
คือเขาน่าจะรู้ตัวตั้งแต่แบบไปเตะโดนแล้วล่ะว่า
เต่าอะไรนะแม่
ไม่น่า
เต่าอะไรอะ
ไม่น่าเลยเนี่ยแล้วที่เราคุยกันว่าลูก
ในหนัง
เต่านินจา
กำแพงแล้วมีตัวนอน
ใช่เต่านินจา
เอาไปผมว่ากติกาน่าจะ
นี่เห็นไหม
ขยับ ลายให้มากกว่า สิบสอง หลา อ๋อ อ่าเพื่อให้โอกาสในการทำประตูในเริ่มจากเกมมากขึ้น
ชิ้นต่อไปสำหรับคนที่ชอบ
อันนี้คืออาจจะเป็นไปได้มีการพูดคุยใช่
แบบว่าสีชมพู
เพราะว่ามัน
นะ คือหัว
มันยาก
ใจ
ใช่ครับเสียดายลูกสวยๆ
ใช่หรือเปล่าหัวใจ
ใช่ลูกสวยฟุตบอลมัน
ใช่
มี
หายไป
มันมีหัวใจด้วยมีแบบ
หายากนี่ขนาดอเมริกาใต้นะครับยิงเองนี่ติดกำแพงยับเลยนะครับต้นตำรับลูกนี้
คำมีรูปดอกไม้เป็นสีชมพู
แล้วสถิติมันชัดเจนว่ายิงฟรีคิกไดเรกเลยเนี่ยมันลดลงจริงที่เราพูดนะครับว่าทำไมบราซิลเอาตัวรอดเกมนี้คือเทคนิคผู้เล่นสูงอยู่แล้ว
ค่ะ ชิ้นต่อไปโอ๊ย ก็จะเป็นชิ้น นี้
ยิ่งตัวน้อยกว่าดึงจังหวะเก็บบอลได้
เลยเป็นปากกากาบเพชรนะคะกาบเพชร
มันก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยจำนวนเยอะกว่าบราซิลต้องมาลุม
อืมอยู่
อ่าก็เลยเสียตำแหน่งเนี่ยฮะจากที่โค้ช
ไม่มีแล้วใช่ไหม ปากกากาบเพชรที่แบบว่าวาดแล้วมันก็จะเป็นกาบเพชรกีเต้นเนาะ
อ่า เรียกว่าให้ประเด็นไว้คือเล่นซื้อเวลาเลย ใช่แล้วก็เนย์มาร์ก็มาคู่ต่อสู้มาปุ๊บเปลี่ยนบอลไปเรื่อย
อืมสวยมาก นะคะชิ้นต่อไป ก็จะเป็น
ลูกนี้บาโม่นี่ หนึ่งใช่ครับในตำแหน่งนี้
ไม้บรรทัดที่หักงอได้
เนี่ยมันได้ได้แต่นอกกรอบในจังหวะที่ว่าจังหวะจบมาแบบไม่มีการทะลุลายกินตัวได้
เวลาแบบไม่มีที่เก็บในกระเป๋าใช่ไหมคะ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ในกระเป๋า
แล้วนี้แทบจะไม่เห็นเลยว่าชิลีสามารถเลี้ยงทะลุลายกินตัวได้
นี่แล้วเวลา หนังสือมันยัดเข้าไปใช่ไหมมันก็ดัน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 
เป็นบอลเดิน โอกาสจะจะ
ไม่รู้ว่ามันมีทางหักเปล่า
ทำเข้าไปแล้วทะลุไม่มีนะครับ
นี่ดูเหมือนกันว่ามีทางหักเปล่า
ยิงช่วงท้ายนี่โอ้โห ตัวเลือก
ชิ้นต่อไปเป็น
เยอะมากนะในการตัดสินใจเลือกจ่ายมันผิดพลาด
ไม้บรรทัดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไม้บรรทัดแสก
ครับก็เดี๋ยวเราจะมีประกาศผู้โชคดีครับทีมงานเราเลือกมาแล้วครับว่าอาหาร
นี่ เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ มีนี่ด้วยนะ รู้ไหมมันเขียนว่าสิบสาม บอก ทีนะ มีอีกหรือเปล่า เดี๋ยวขอไปหากันนะ โอเคก็มาเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดินสอไม้ที่เบามากๆเลยนะคะ เทียบกับดินสอธรรมดาก็คือ เบา อันนี้หนักมาก อันนี้เบามากๆเขียนอย่างสบายมือเลยนะคะ เป็นดินสอที่แบบ เบามาก ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ดินสอ กันจะเป็นลาย ลาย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 อะไรไม่รู้ไม่รู้จัก เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอหมุนดูก่อน ไม่รู้จักอ่ะ โอเค ถือว่าเป็นนี้ละกันนะคะ ชิ้นต่อไปมีอีกไหม มีไหม ก็จะเป็นนี่ค่ะ เขาเรียกว่าวงเวียนใช่ไหมวงเวียน เราเอาตรงนี้มันจะแหลมแหลมเหมือนตะปู แล้วก็เอาเจาะไปที่กระดาษ จึ๊บ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นปากกา กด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  มันก็จะแหลมออกมา ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็วาดวงสำหรับวาดวงกลมนี่ก็ปรับขนาดได้เนาะ ขนาดกว้างก็เป็นแบบปักแล้วก็วงกลมกว้างแบบเนี้ยหมุนไปหมุนไปแบบนี้ หมุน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  อันนี้ต้องอยู่เฉยๆอันนี้ก็ต้องแบบหมุนรอบเป็นวงกลม ดีมากๆเลย นี่ วงเวียน ชิ้นต่อไปก็จะเป็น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 ดินสอเหมือนกันแต่ว่าเป็นดินสอลาย น่ารักที่คืออนนเนะเป็นหมีภู หมีภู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  หมีภูนะคะลายหมีภู ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปเป็นดินสอสำหรับคนที่ชอบ สีเหลือง แล้วก็สำหรับคนที่ชอบสีส้ม นะคะ โอเคค่ะ ชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวขอไปหาก่อนนะคะ ก็มาแล้วนะคะพอดีเปลี่ยนมุมกล้องเนาะเมื่อกี้คุณแม่ถือให้ตอนนี้คุณแม่ไปเข้าห้องน้ำนะ นี่คือรองเท้า ชิ้นสุดท้ายก็คือรองเท้านะคะ และไม่ใช่ว่าเป็นแบบเครื่องเขียนตรงไหน สามารถ มันคือกบเหลาดินสอค่ะ เวลาแบบเราอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็แบบจี้รู้จะไปซื้อของกินแล้วก็เอามือใส่เข้าไปแล้วเราก็ไปเดินไปซื้อของกินจะได้ซื้อมาคู่เดียวมันมีรองเท้าบูทอีกนะ แต่ว่าเราต้องการรองเท้านี้ ก็สวยดีแปะหน้าได้นะ <laughs> รองเท้าอยู่บนหน้าไม่ได้ อืมก็สวยมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องเพลงซ่าหมาแสบด้วยนะคะ บ๊ายบาย อือ